สวัสดีครับ หวยผีกระซิบมาแล้วครับ 4 งวด ก็ผิดงวดเดียวครับ นอกนั้นเข้า3 งวดเลยนะฮะ งวดก่อน วันที่ 16 เมษายน 64 ให้ 56 ครับ และให้ 756 ผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ถูกกันเยอะแยะเลยครับ 756 ก็ได้ผลไปถูก 2 ตัวนะฮะ ก็ถูกกันแล้วก็ยังไปเล่น 56 2 ตัว ส่วนรางวัลที่ 1 ก็ให้ 97 เขาออก 87 ฮะ ก็พลาดไปหน่อย งวดนี้ครับวันที่ 2 พฤษภาคม 64 หวยมันเลื่อนไปออกวันที่ 2 นะฮะ เนื่องจากวันที่ 1 เป็น วันแรงงาน ผีมากระซิบว่านะครับ ให้ ผีกระซิบ ให้ 1 3 9 6 ครับ จับคู่ครับ จับคู่ได้ 1 3 9 ครับ 1 3 6 ครับ 1 9 6 ครับ 3 9 6 ครับ ให้เน้นตัวนี้ครับผม เน้นตัวนี้ครับ เน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรองตัวนี้นะฮะ นอกนั้นก็พิจารณานะฮะ แล้วก็ หวยที่น่าเล่นนะ ที่ น่าจับตาดูนะฮะ จับตานะฮะ มี 726 นะครับ 726 120 นะครับ นี่น่าจับตามองเหมือนกันฮะ สวย ส่วน2ตัวล่าง 2ตัวล่าง ก็เน้นไปที่ 14 ครับ 14 17 ครับ 17 27 ครับ อันนี้ให้เป็นดาว อันนี้ 4 ดาวครับ ก็ถ้าท่านถูกหวยในงวดนี้ครับ อย่าลืมทำบุญให้กับผีไร้ญาตินะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ